เข้าไทยฟรีวีซ่าบ่อยๆ แต่อยู่แค่ไม่กี่วันได้ไหม เข้าได้ปีละกี่ครั้ง หัวข้อนี้สำหรับชาวต่างชาติที่อยู่ไทยแบบไม่เต็มโควต้านะครับ แล้วก็ต้องการเข้าออกไทยแบบฟรีวีซ่าบ่อยๆอ่าจุดสำคัญคือไม่เต็ม ไม่เต็ม หกสิบ วัน เพราะว่าถ้าชาวต่างชาติที่อยู่เต็มเลย ก็ฟรีวีซ่าตอนนี้ได้ หกสิบ วันใช่ไหม แล้วก็ต่ออายุอีกอยู่อยู่เต็มโควต้าเลยเนี่ย แล้วก็ออกเนี่ยจำกัดไม่เกินสองครั้งต่อปีแน่นอนครับ ฉะนั้นหัวข้อนี้สำหรับคนอยู่ไม่เต็มนะ แต่ว่าเข้าออกบ่อยนะครับ ทีนี้การจำกัดไม่เกินสองครั้งต่อปีก็คืออ้างอิงตามกฎใหม่ พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า ทีนี้เขามีระบุหรือเปล่าว่ามันจำกัดจำนวนครั้งในการเข้าจริงๆไหม เหมือนตามหัวข้อที่เราพูด ถ้าเป็นทางอากาศนะ เข้าได้ไม่จำกัด หมายถึงว่าจำนวนครั้งนะไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นวีซ่าอะไรนะ เออ เพราะว่าไม่มีกฎเขียนไว้ว่าเข้าได้สูงสุดกี่ครั้ง แต่ว่าถ้าทางบกครับชัดเจนไม่เกินสองครั้งต่อปี อ่า มีระบุไว้ในกฎของตม.ชัดเจนครับ ฉะนั้น <laughs> ใครเข้าออกทางบกเสร็จแล้ว เอ้ย ทำไมอะไรนะ ครั้งที่สามทำไมโดน อ่า ก็เขาจำกัดสองรอบไง <laughs> เออ ครับ ก็คืออากาศทางอากาศไม่จำกัด อ่า ไม่ได้เกี่ยวกับวีซ่าอะไร แต่ทางบกจำกัดแน่ๆ ทุกวีซ่าสองครั้งต่อปี ฉะนั้นก็ส่วนใหญ่เข้าทางอากาศ แล้วก็ถึงแม้ว่าการเข้าไทยทางอากาศเนี่ยไม่ได้ระบุไว้ว่าจำกัดกี่รอบ แล้วอยู่เกินกี่วันจะมีปัญหา ไม่ได้ระบุอะไรเลยนะ จริงๆเขาไม่ได้ระบุเลย เอ่อ สิ่งที่เขาระบุมีอยู่อย่างเดียว อย่างเดียวเลยว่าเพื่อนๆจำไว้ง่ายๆเลย ถ้าเข้าไทยเกินสองรอบโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร หรือไม่ได้กลับประเทศตัวเอง ตม.จะเริ่มตรวจสอบ ตอนขาเข้า ครับ ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลย อ่า เริ่มจะอยู่กี่วัน จะอยู่เต็มไม่เต็มหรืออะไรอะ รอบที่สามเป็นต้นไป ก็จะเริ่มมีการตรวจสอบ อ่า จำแค่นี้ รอบที่สามจะเริ่มเช็ค อืม ไม่ ไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นๆใดๆทั้งสิ้น ครับ แต่ทีนี้ก็มี คงจะมีหลายคนกังวล เพราะว่าก็ดูหลายที่แล้ว โอ้โห เอ่อ มีปัญหากันทั้งนั้นนะครับ ก็จากประสบการณ์ของเราเองนะ เอ่อ ถ้าเพื่อนๆกังวลนะ ถ้าเข้าไทยรอบที่หนึ่ง รอบที่สอง ยังไม่ต้องกังวล ตม.เขายังไม่สงสัย เพราะว่าเขาก็บอกแล้วไง เกิน เกินสองรอบอ่ะ เขาถึงจะสงสัย ฉะนั้นรอบที่หนึ่งกับรอบที่สองยังไม่ต้องกังวล แต่ว่าถ้ามารอบที่สามเป็นต้นไปเนี่ย ก็อย่าเพิ่งกังวลเกินเหตุเพราะว่าเอ่อถ้าเรามีตั๋วออกจากไทยไม่ไม่ได้หมายความว่าต้องกลับบ้านนะ ออกใช้คำว่าตั๋วออกจากไทยก็คือออกจากประเทศจะไปไหนจะมาประเทศเพื่อนบ้านลาวกัมพูชา เมียนมามาเลเซียหรือจะไปไกลๆหรือจะกลับบ้านก็แล้วแต่ขอให้เป็นตั๋วออกจากไทย ครับก็คือเข้ามาแล้วก็ก็ต้องมีหลักฐานว่าจะออกอะไรอย่างเงี้ย ครับก็มีตั๋วออกจากไทยแล้วก็มีหลักฐานพักบ้านคนไทยเตรียมไว้ ก็อย่างเช่นว่าทะเบียนบ้านบัตรประชาชน ของคนไทยที่จะมาเยี่ยมถ้าให้ดีก็มีจดหมายเชิญแนบไปด้วยก็ดีจดหมายเชิญว่าเอออยากจะเชิญนายคนนี้ มาพักที่บ้านแล้วเขาจะกลับประเทศแน่นอนอะไรประมาณเนี้ยครับเขียนสั้นๆอ่าครับอันนี้คือแค่แนะนำเสริมเองนะเอาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนั่นแหละ แล้วก็รูปถ่ายด้วยก็ดีว่าเคยถ่ายว่าเคยเจอกันจริงๆ ก็เตรียมเผื่อไว้นะครับ เอ่อแต่สำคัญคือตั๋วออกเอ่อส่วนอื่นๆก็คือเป็นเสริมก็เตรียมหลักฐานมาด้วยนั่นแหละว่าให้มากที่สุดว่าเออมา มาเที่ยวจริงๆไม่ได้อยากจะมาแอบลักลอบอยู่ยาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคก็คือ รอบที่สามนะครับเป็นต้นไปถึงจะเริ่มเตรียม แล้วก็มีตัวอย่างนะครับตัวอย่างเข้าไทยฟรีวีซ่า บ่อยๆแต่ว่าปลอดภัยอ่าอย่างเช่นอย่างเช่น รู้ว่าเราเข้าข่ายนี้ไหมถ้าเข้าข่ายนี้ก็โอเคไม่ได้ต้องกังวลอะไร อ่า หนึ่งคืออยู่สั้นจริงๆแต่แต่มาบ่อยนะแต่อยู่สั้นจริงๆเช่น นักธุรกิจมาไทยทุกเดือนต้องมาติดต่องานนะแล้วก็อยู่อยู่ยาวก็ไม่ได้ด้วยแต่มาบ่อยนะอ่านักธุรกิจมาไทยทุกเดือนแต่อยู่แค่ไม่กี่วันแล้วก็กลับอันนี้ไม่ต้องกังวลเลย ครับคือเขาก็ เขาก็ดูเหตุผลเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเออเกินสองรอบแล้วก็จะมีปัญหาทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยเขาดูเหตุผลว่าคุณมาเรื่องอะไรเออสำคัญที่เหตุผลคุณมาเรื่องอะไร ครับถ้าถ้าตอบไม่ได้อันนี้แหละจะมีปัญหา ครับก็ ข้อสอง กลุ่มที่สองกลุ่มที่สองมาไทยเพื่อพักผ่อนเยี่ยมคนรู้จักจริงๆ อยู่ไทยรอบละ สิบสี่ถึงสามสิบ วันแล้วกลับประเทศตัวเองหนึ่งหรือสองเดือนแล้วกลับมาใหม่อันนี้ไม่ต้องกังวลเลย คีย์ก็คือคำว่ากลับประเทศตัวเอง ครับเป็นการ reset ทุกอย่างไม่ใช่ reset จำนวนวันวีซ่านะ reset ความสงสัย ครับก็มากลุ่มที่สองคืออยู่นานกว่ากลุ่มแรกนั่นแหละสองถึงสองสัปดาห์หนึ่งเดือนเนี่ยเป็นเรื่องปกติของ ชาวต่างชาติที่เขามาอยู่แล้วครับไม่มีปัญหาคือคนมาเที่ยวจริงๆมาเยี่ยม แฟนเยี่ยมครอบครัวจริงๆเขาก็มากันแค่นั้นแหละใช่ไหมเออแล้วก็กลับประเทศตัวเองไปทำงานอะไรเงี้ยโอ้โหอันนี้ไม่มีปัญหาเลยครับเขาดูแล้วเขาดูตาปั๊มก็ได้เออก็ออกจากไทยรอบที่แล้วแล้วไปไหนต่ออ๋ออ๋อเป็นคนพาสปอร์ตประเทศนี้เออออกจากไทยแล้วก็กลับประเทศนี้โอ้งั้นก็ reset ไปเลยครับ reset ไปเลยก็คือเขาไม่สงสัย อ่าแต่แต่เนี่ยที่บอกว่ากลับประเทศตัวเอง หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยคือคนนี้อาจจะมาแบบปีหนึ่งหลายรอบมากอะไรเงี้ยนะแต่ว่ากลับประเทศตัวเองไง ครับแล้วก็กลุ่มที่สามอันนี้เสี่ยงขึ้นนิดนึงแต่ว่าก็ยังได้อยู่ ก็คือคนที่กะอยู่ไทยนานแบบฟรีวีซ่า อ่าแต่บอกแล้วนะ ถ้าอยู่เต็มอ่ะยังไงก็จำกัดไม่เกินสองรอบอ่าแต่อันนี้เขาไม่เต็มไง ก็คืออยู่ไทยนานแบบฟรีวีซ่าสักรอบหนึ่งประมาณสามสิบหรือสี่สิบวันเอออยู่นานกว่ากลุ่มสองอีก ก็ยังไม่เต็มโควต้าใช่ไหมโควต้ามันหกสิบวัน ครับแล้วออกไปประเทศเพื่อนบ้าน หรือที่ไหนก็ได้ ก็คืออยู่แล้วก็อยู่นานขึ้นกว่ากลุ่มอื่นแล้วก็ออก อ่าแต่ว่าเว้นเว้นช่วงนิดนึงออกไปแล้วเว้นช่วงประมาณ สองสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนคือ คีย์สำคัญคือเว้นนานเท่ากับระยะเวลาที่ตัวเองอยู่ไทย ถ้าอยู่สามสิบ ถ้าจะให้ดีก็ออกไปสามสิบ อย่างนี้เอ่อหรือถ้าไม่ได้ก็ สักสองสัปดาห์แล้วค่อยกลับเข้ามาไทยเพราะว่าถ้าออกแล้ววนกลับทันทีออกแล้ววนกลับวันเดียวกันอันนี้โดนแน่ไม่ได้แต่ถ้าเกิดเว้น สามสี่ วันยังเสี่ยงอยู่ถ้าจะให้ไม่เสี่ยงเลยก็สักสองสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนเท่ากับตอนที่ตัวเองอยู่ครับหรืออย่างน้อยก็สองสัปดาห์ ครับก็จะจะลดความสงสัยลง คือทำยังไงให้เขาไม่รู้สึกว่าเออคุณนี่คือจะแอบลักลอบใช่ไหมเพราะว่าหมดปุ๊บก็กลับเข้าปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเว้นนานเขาก็น่าจะไม่สงสัย ครับก็คือแต่ว่ายังไงก็เหมือนเดิมคือเข้ามาไทยรอบที่สามเป็นต้นไปก็ควรจะมีตั๋วออกแล้วก็มีหลักฐานพักบ้านคนไทยถือมาด้วย ครับไม่ว่าเคสไหนก็มีมีหลักฐานไงเอ่อ คือคือมันแล้วแต่เคสนะแต่หมายถึงว่าคนที่แบบเออ เจาะจงจะมา มาเยี่ยมแฟนเยี่ยมญาติอะไรพวกเนี้ยเออก็มีหลักฐานตรงนั้นถ้าเคสอื่นก็หลักฐานเรื่องอื่นถือมาด้วย ครับในรอบที่สามเป็นต้นไป อ่าโดยรวมแล้วคือทำไม คือหลักการสากลเอาเล่านิดนึงทิ้งท้ายหลักการสากลเนี่ยซึ่งแน่นอนไทยก็ใช้ก็คือไม่ว่ายังไงถ้าเรามาด้วยวีซ่าระยะสั้นนะฟรีวีซ่าก็ถือเป็นวีซ่าระยะสั้นอ่า โดยรวมแล้วเนี่ยไม่ควรอยู่ประเทศนั้นเกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันต่อปีก็ประมาณครึ่งปีใช่ไหม เอ่อเพราะว่าถ้าอยู่ไทยนานเกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันต่อปีด้วยฟรีวีซ่าเราก็เริ่มน่าสงสัยแล้ว ว่าจะใช้ไทยเป็นที่อยู่ระยะยาวซึ่งผิดวัตถุประสงค์ของฟรีวีซ่าเขามีมาให้คนมาเที่ยว อ่าแต่ว่าบางคนก็ตามพฤติกรรมฝรั่งบางคนก็อยู่เป็นเดือน อยู่ครึ่งเดือนเดือนนึงอ่าเขาก็เลยให้ฟรีวีซ่านานแต่โดยรวมก็เป็นระยะสั้นอยู่ดี ครับก็คือถ้าอยู่นานเกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันต่อปีก็น่าสงสัยแล้วว่าจะใช้ไทยเป็นที่อยู่ระยะยาวครับผิดวัตถุประสงค์ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่อยู่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันจะผิดแค่เริ่มน่าสงสัย ครับแล้วก็ตม.ก็จะเริ่มตรวจสอบ นั่นเองอ่าโดยรวมทั้งหมดนะครับ ก่อนจะเข้าใจผิดคืออันนี้ หมายถึงฟรีวีซ่านะล้วนๆ แต่ถ้าเกิดใครที่มาฟรีวีซ่าแล้วก็เปลี่ยนวีซ่าแล้วเป็น non O หรือเป็นอ่าก็เป็น non O อันนี้ ก็เป็นการเปลี่ยนวีซ่าก็ถือว่าไม่เกี่ยวกันนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆที่ได้เข้าไทยเอ่อมีชาวต่างชาติที่รู้จักแล้วก็เข้าไทยหลายรอบแล้ว แล้วผลเป็นยังไง นะครับ เข้าบ่อยๆ แล้วตมเขาถามอะไรไหมก็แชร์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ แล้วก็เช็คข้อมูลต่างๆนะครับเอามีสรุปไว้หมดแล้ว อยู่ในคำบรรยายหรืออยู่ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ